เอามาลุ้นต่อ โอ้ยมาแล้วบาทนี่ โอ้ปลา2 เซน 5ครับพี่น้องเบิ่งเอา ขาวภาคเลยบาทนี่ เอา โอ้ไปกำมาแล้วอ๋อมาแล้วบาทนี่แตกสุดๆมาอีกแล้ว เอาเอา อ้าวมาอีกแล้วปลาเลียนไฟมาแล้วบาทนี่พี่น้อง เป็นย่างซ่อนครับพี่น้อง ปลาว่าเข้าเลยทีน่ะ โอ้คุณน่ะโดดอยู่ โดดอยู่ครับพี่น้องโยน้ำมันอยู่น้ำไหลๆพุ่นเนาะ น้ำไหลแห้งคนสู่น้ำบ่ได้ เอาป่าบ่ทัน นี่ละผลงานครับพี่น้อง ปลาหมูปลาหากล้วย ปลาขาวซอย โอ้ปลาหากล้วยตัวใหญ่เนาะ มาโดนไปนี่นะเนี่ย ทางบุญถือหลายอย่างซอน อันทั้งบุญก็เป็นสะดุ้งเนาะ ทั้งนี้ก็เป็นย่างซ่อนครับ อันนั้นก็เป็นเบ็ดปลาลาด คนละฝั่งกันครับพี่น้อง อันนั้นก็สะดุ้งครับสะดุ้งครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ทางเขื่อนยางจังหวัดมหาสารคาม อ้อนี่ถือแล้วถือปลาขาวอีไทยปลาหมู เอามาเบิ่งแหครับมาสิถือหลายบ่ เอาเลย แหเป็นจังไดแห แหก็โอ้แหก็มิดอิมซิมครับพี่น้องได้ตัวหนึ่งสองตัวนี่ละแหก็ได้ ปลาหมูครับพี่น้อง โอ้คันได้แต่ปลาหมูนี่คือสิคักเนาะ กับปลาห้ากล้วยนี่ ปลาห้ากล้วยมันแม่นแพงเราตีเดียวนี่
ค่ะโลละ200
250
200 200
200เนาะ ตัวใหญ่ครับมีแต่ตัวใหญ่ ตัวน้อยไม่ค่อยถือครับ เดี๋ยวไปรุ่นสะดุ้งครับพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันว่าสะดุ้งสิถือบ่ถือครับ มาเบิ่งพ่อเขามึงดู บ่มานปานใดทั้งนั้น ทั้งหุ่นล่ะ ปลากระแยงเริ่มขึ้นแล้วเนาะ ปลากระแยงน้อย ทั้งหุ่นกระทือดีเยอะทั้งหุ่น เอาบาทนี่ครับบาทละ4บาทละ5ตัวอยู่ เอาได้ปลากระแยงครับพี่น้อง โอ้ปลากระแยงกับตัวเริ่มใหญ่แล้วเด้เนาะ ปลากระแยงเริ่มใหญ่แล้วปลากระแยงก็ได้ อ้าวโอ้ปลาอย่างล่ะปลาเข็งเตะ โอ้ถือว่าปลาเข็งน้ำซีครับพี่น้อง ถือว่าปลาเข็งแบบนี้ ฮะ ปลาใหญ่ติ เออถือหัวท้ายนี่เห็นปะ อ๋อเส้นกลางมาถือว่าฉัน <laughs> ปลาดัก ปลาถือหัวท้ายว่าฉันพ่อว่า
เออปลาถือหัวไข่กาบ่ถือ
เส้นกลางมาถือ <laughs> ขนาดลงลึกเด้นั่นเนาะถืออยู่ นั่นดิบ้านนั้นมากระได ทางแม่แว่นก็ถือดีเด้อป่ะ โอ้ถือดีไปพี่ โอ้มาแล้วครับพี่น้องบาทนี่สัดสวดเลย ยกจักเส้นนี่แม่
2.5
โอ้2 เส้น 5ครับ เบิ่งปลา2 เส้น 5แตกสุดสวดเลยบาทนี่ ถือแต่หัวกับท้ายว่าสั่นถือปลา เมื่อวานก็ได้หลายบ่แม่เมื่อวาน
บ่หลายก้อนตัวได้หลาย
เต้
วัดออกมาแมันบ่
เมื่อวาน พุ่นลงไปโยกข้างล่าง เมื่อยๆเลยบ่ยกเมื่อวาน เป็นพี่เพียกันเลยบ่ยก
ต้นกับ พอ ก็ได้หลาย ว่ามันใส่
ครับ
โอ้ใช่
พุ่นโอ้ถือคือกันผลก็ได้
หลายก็
ปลาเพิ่งเริ่มเข้าเนาะแม่เนาะ เอามาลุ้นต่อ โอ้ยมาแล้วบาทนี่ โอ้ปลา2 เส้น 5ครับพี่น้องเบิ่งเอา ขาวภาคเลยบาทนี่ ใครอยู่มันบกคลองเนาะแม่เนาะ
มันบ่ท้องน้ำมันที่เนาะ
แม่
ท้อง
น้ำขึ้น
โอ้ยเอา หลาย ยายเอาที่ใส่ปลามาให้เนี่ย
ปลาเข้าดีแล้วบาทนี่ พูดน่ะอุ้ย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 คันพออู้ คันอยู่ครับพี่น้องเบิ่งดู หมานข้าวเลี้ยงแล้วบาทเนี่ย เบิ่งครับพี่น้องอุ้ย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 โดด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  อ้าว รอดหลายเนาะ
รอบก็เอา
มันน้อยโพดมันว่าแม่
น้อยเนาะของเส้นน่ะรอด
อันนี้2 เส้น 5แม่เอาอยู่
โอ้ทัน
เบิ่ง
ประมาณอยู่พี่
ยับลงไปวางใดอยู่นี่ถึกแล้วเนาะ
มองกันเท่านี้เนี่ยไว้นี่โลกคือ
<laughs> แทงบ่ลงมีหิน <laughs> มีแต่หินนะพี่น้อง
เจ้าให้มาต่าง
ครับ
เรื่อย
นี่ช่วงเดือน4เดือน5เมษาเนาะคือว่าพอดีเนาะ ช่วงเดือน
ตามหลาย
ครับช่วงเมษาฝนตกมาอีกท่วมกันพอดีเลยบาดนี้จังหน่อย มาเป็นช่วงครับพี่น้อง มาเป็นบาท ปลาใหญ่กับบ้อนขึ้นดีอยู่เด้
มันบ่ดี
ได้อยู่เนาะแม่เนาะ
ไว้โตสะดุ้งต่อเจ้าอุปคุเหรอ เล่นตอนก็แม่ได้ปลาข้าวน้อยตัวต้องแขนนี่แหละ
<laughs>
ปลาตัวนี้บ่มีปลาใหญ่
เอา โอ้ไปกำมาแล้วอ๋อมาแล้วบาดนี้แตกสุดๆมาอีกแล้ว ปลางามดีครับปลา2 เส้น 5ครับ ปลาขาวซอย
บ่ตัวผู้แพ้ได้เนี่ยเนาะ ลองเส้นกันหน่อย แพ้บ่ได้ มันเละก่อน
2 เส้น 5พอดีเนาะแม่นะ แค่เอาตัวน้อยหลายมันปลามันใหญ่บ่ทัน
เละก่อนก่อนเขามาแพ้มาคั่วมันเละท้องแตกก่อนเลย
แม่น ทางหน้าเคลื่อนก็เบิดแล้วบัดนี้บ่มีแล้วบ่มีคนแล้ว
มีคนมีคน
เบิดแล้ว มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์คนหลายแต่ว่า ปลาบ่ขึ้นคนก็หนีเมื่อล่ะพี่น้อง
เราก็ขึ้นไป
เอา อ้าวมาอีกแล้วปลาเลนไฟมาแล้วบาดนี้พี่น้อง
ปลาหมู
กับปลาหมูโอ้ปลาหมูตัวงามเว้ย ปลาหมูกับปลาเลนไฟ ใส่แบบนี้มันบ่ตายเนาะแม่ปลาเนาะ ปลาแบบนี้เอาขึ้นไปกระสดเลยล่ะ ถ้าเราใส่ถุงมันยักเบียดกันตาย
โอ้ เรียกกันตายแล้วก็เพิ่งเสียงดังทุ่ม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  โอ้ย
<laughs>
เสียได้ง่ายไปว่าไกลๆ
ครับ
เอาไปก็เอาบ่ได้เสียงมันดัง
รุ่นต่อครับ ยังพอเห็นอยู่ครับ เอา มาแล้วมาเนี่ยเอา เพื่อนนะ เอา หมานเนี่ย ขันน้ำลงจังไรถือปลาหักกล้วยอยู่เลยเนาะแม่เนาะ
แม่บ่แม่ก็สั่งสติแม่
อันผมถ่ายยังซ้อนนั่นก็ถือปลาหักกล้วย เส้นหากันอยู่ได้แม่ ได้หลายอยู่
เส้นเดียวไม่หลาย
ครับ
เส้นเดียวมันเข้าเดียวเวลาไปกิโลไปกินข้างนอกเขาเจ้า
ครับ
เส้น
บางอย่างผมไปยืนเบิ่งอยู่นั่นโอ้ ปลาหากล้วย ตัวงามดีอยู่
เป็นไงหลายเส้นเลย
เพิ่นย่างซ้อนน่ะ เอาครับรุ่นอีกจัก 2-3 บาทก่อนสิปิดกล้องครับมืดแล้วบาทนี้ นี่แนมบ่เห็นนะพี่น้องเอ้ย มืดแล้วก็ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จังเบิ่งไว้ติดตามให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วครับปีนี้น้ำหลาย
โอ้ยว่าเบิ่งเบาเจ๊กหลายมือละไปใส่เนาะ ว่าถึงหนังน้ำขึ้นน้ำลง
<laughs> บ่ได้มาสองมือมากับบ่ได้ถ่าย
ตามมาไม่น้ำขึ้นน้ำลง
ครับ
ว่าเจ็บกับไทยว่า
ว่าได้ถ่ายเลย
ไปไทยเอาปลาสารคาม
<laughs> ครับไปถ่ายไปลงหนองจับปลาก่อนเปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้ปลาเขาบอก
สะดุ้งใหญ่เนาะ
สี่เส้นเขาบอก
<laughs>
ปลาสร้อยตัวใหญ่ได้ของเพิ่น
ครับ
ปลาสร้อยตัวใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่ตัวงามเนาะเอา มืดแล้วบาดนี่บ่าวเจ๊กกับแม่ทางบ้านโคกนางามกับไปก่อนครับเดี๋ยวมือรุ่นจังเบิ่งไหมครับผม ติดตามสะดุ้งน้ำซีป่าธรรมชาติ จังหวัดมหาสารคามทางเขื่อนยาง บ้านคุยเสือกเฮาล่ะครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเจ๊กกับแม่ทางบ้านโคกนางามเฮากับไปก่อนครับสวัสดีครับ มืดแล้วเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับก็ยังมีการยกยอพุ่นละทุ่มสองทุ่มพุ่นละครับ เพิ่นกันที่พากันกลับครับ นี่ครับ เอามาย้ายเบิ่ง ทางหน้าเขื่อนจักหน่อยครับพี่น้องก่อนมืด ก่อนมืดก่อนค่ำ เอา มารุ่นเบิ่งจักบาทก่อนดู ยังไง อ้าวบ่เข้า ไปทางผู้หมานเบิ่งกันนะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมารุ่นเบิ่งทางหมานนี่ นี่มาฮอดแล้วบ่านี่ ทางแม่แว่นก็ถือดีเด้อบ่า โอ้ถือดีไว้พี่ โอ้มาแล้วครับพี่น้องบาทนี่สัดสวดเลย ยกจักเส้นนี่แม่
2.5
โอ้2 เส้น 5ครับ เบิ่งปลา2 เส้น 5แตกสุดสวดเลยบาทนี่ ถือแต่หัวกับท้ายว่าสั่นถือปลา เมื่อวานก็ได้หลายป่ะแม่เมื่อวาน
บ่หลายก้อนตัวได้หลาย
เต้
วัดออกมาแม่นบ่
เมื่อวาน ฝุ่นลงไปโยกข้างล่าง เมื่อยๆเลยบ่ยกเมื่อวาน เป็นพี่เพียกันเลยบ่ยก ครับ ฝุ่นโอ้ถือคือกันผลก็ได้ ปลาเพิ่งเริ่มเข้าเนาะแม่เนาะ เอามาลุ้นต่อ โอ้ยมาแล้วบาทนี่ โอ้ปลา2 เส้น 5ครับพี่น้องเบิ่งเอา ขาวภาคเลยบาทนี่